ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะมา แนะนำวิธีการเลือกสายถักสาย PE นะครับเพื่อนหรือ ไดนีมาอะไรพวกนั้นนะ สาย PE เนี่ยบ้านเราทุกวันนี้เขาเรียกสาย PE แล้วหรือว่า สายถักนั่นแหละวันนี้ว่างครับไม่รู้จะทำ คลิปอะไรไม่ได้ติดหน่วงแม่เหล็กให้เพื่อนๆ ก็เลยจะมาแนะนำ ซึ่ง มันมีหลากหลายแบรนด์หลากหลายยี่ห้อนะครับที่ขายกันในบ้านเราครับพวกสายถักเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะมาให้ดูตัวนี้ ตัวนี้เป็น YGK นะครับซึ่งผมจะเปลี่ยนมาใส่ รอกตัวนี้ครับShimano Nexave ราคาไม่แพงนะครับตัวนี้แต่มันก็ใช้งานได้เหมือนกันละเปลี่ยนแขนใหม่ เปลี่ยน knob ใหม่ อย่างเท่นะครับเนี่ยลื่นจัดประหลัดบอกเลย ซึ่งจริงๆสเปคมันก็สามารถตกงาน ได้เท่าๆกันกับรอกที่ว่า ราคาหลักหมื่นนะครับ แต่พวกนั้นเขาก็จะใช้วัสดุที่ เกรดดีกว่านะอย่างพวกสเตล่าพวกอะไรนะ ก็ต้องยอมรับเขาบางตัวอย่าง Bell arm line roller อะไรพวกนี้บางทีเขาใช้ไทเทเนียมอะไรเงี้ยแต่เอาจริงๆอ่ะมันก็ไม่ต่างกันแล้วครับเพื่อนกับสแตนเลสเนี่ย เรื่องการ แรงทนทานนะ ถ้า เพื่อนๆไม่ใส่ใจไม่ดูแลบำรุงรักษาเลยต่อให้มันราคาดีขนาดไหนมันก็พังครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมใส่สายตัวนี้ไว้นะครับแต่ผมจะเปลี่ยนออกนะครับไม่ใช่ว่าสายยี่ห้อนี้ไม่ดีนะครับ สายยี่ห้อนี้ก็ดีดีมากด้วยครับแต่ทีเนี้ยมัน ไม่ตรงกับสเปคที่ผมจะใช้งานนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะแนะนำก่อนว่า เพราะอะไร สายตัวนี้ มันเป็น PE 2ครับเพื่อนเป็น PE 2แต่ทีเนี้ย ผมจะอธิบายคร่าวๆตามที่ผมศึกษามานะแต่สำหรับเพื่อนๆคนอื่นจะมีข้อมูลอีกแบบไหนอันนั้นเราไม่ว่ากันนะครับไม่ดราม่า ตามที่ผมศึกษามาคือจริงๆอ่ะ พวก สาย N สาย ฟูโรหรือสายถักสาย PE เนี่ย ในสเปคญี่ปุ่นนะเขาจะเรียกกันเป็นเบอร์ครับ แต่บ้านเราเนี่ยเอาเบอร์นะมากำหนด ค่าของความใหญ่มันไม่ถูกต้องครับบาง สำหรับเพื่อนๆบางคนนะมือใหม่อาจจะไม่เข้าใจมากำหนดค่าของความใหญ่ มันก็ถูกต้องอ่ะแต่ทีเนี้ยมันไม่ตายตัว บางคนจะไปตกชะโดบอกใช้ PE 3ก็เอาอยู่ PE 4ก็เอาอยู่ทีเนี้ยผมจะมาอธิบายแบบนี้นะครับคำว่า PE 3 PE 4เนี่ย คือมันเป็นเบอร์ครับสำหรับญี่ปุ่นเขาจะเรียกเป็นเบอร์ของเขาเนี่ยมันจะทนแรงดึง อย่างสมมุติว่า PE 2เนี่ย ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเทียบว่า PE 2เนี่ยมันจะทนแรงดึงรับน้ำหนักดึงตั้งแต่30ปอนด์ขึ้นไปหรือไม่ก็10กิโลขึ้นไปนะแต่ไม่เกิน15กิโลนะ เขาจะตีเป็นว่าเนี่ยสายเบอร์2พอมาขึ้น PE 2.5 บ้านเรา ญี่ปุ่นทางญี่ปุ่นนะสำหรับเพื่อนๆที่ญี่ปุ่นนะเขาเล่าให้ผมฟังนะ เขาบอกว่าเบอร์ 2.5 เนี่ย มันน้ำหนักตั้งแต่เกิน15กิโลขึ้นไปแต่ไม่เกิน22กิโลนะประมาณเนี้ยเขาจะตีเป็นเบอร์ 2.5 อันนี้เรายังไม่พูดถึง diameter นะคือหน้าตัดของเส้นนะเขาจะเรียกกันเป็นเบอร์แบบนี้ แต่ถ้าเกิดมัน30 40ปอนด์ รับน้ำหนัก40ปอนด์45ปอนด์เนี่ยเขาจะเรียกเป็นเบอร์ 2.5 ถ้ามัน50ปอนด์ขึ้นไป แต่ไม่ถึง55หรือ60นะเขาจะเรียกสายเบอร์3เขาจะเรียกกันแบบนี้ครับแต่บ้านเรา ก็ จะมาเรียก PE 1 PE 2 PE 3มันก็ไม่ผิดนะครับมันก็เรียกกันมาอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยผมจะอธิบายคร่าวๆว่าทำไมผมต้องเปลี่ยนออกอีตัวนี้มันเป็น PE 2ครับ แต่ผมมาเปลี่ยนใส่ PE 2.5 ซึ่งตัวนี้เป็น YGK นะครับ ตัวนี้เป็น YGK ครับเป็นรุ่น Super Jigman นะครับ Super Bait Jigman นะครับตัวนี้เป็น 2.5 เป็น สาย PE สลับสีนะครับเขาจะมีบอก ลายสีเขาอยู่ตรงไหนเอ่ยผมก็ไม่ได้จะเนี่ย ตรงนี้นะครับเพื่อนเขาจะมีบอกอยู่น่าจะสลับ ทุกๆ10เมตรเนี่ยเขาจะบอกมาเป็นเขียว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 10เมตร แล้วก็จะมาอีก10เมตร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  ประมาณนี้ซึ่งสินค้าตัวนี้บางเพื่อนๆหลายๆคนซื้อเจอของก๊อปของปลอมมั่งของเลียนแบบมั่งผมแนะนำอย่างนี้นะครับเพื่อนๆอยากรู้ว่าของแท้ไม่แท้ให้ดูเพื่อนจะมาดูแค่ ตามกล่องภายนอกแบบนี้ มันก็ดูได้ครับแต่มันก็ยังไม่ชัวร์นะครับเพราะว่าเราต้องเช็ค อย่างสติกเกอร์สีเงินอะไรแบบนี้ ไอ้พวกเนี้ย มันทำแปะได้ครับเพื่อน อย่างที่มาที่ไปเนี่ยอย่างของแท้เขามันจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคือมันผลิตใน Made in Japan นะครับตัวนี้มันเป็น Made in Japan ครับข้างล่าง เขาจะใส่ใจในรายละเอียด ต่างๆมากนะอย่างญี่ปุ่นเนี่ยอย่างค่าของ กฎ สภาพอากาศมีความชื้นความ สัมผัสอากาศยังไงเนี่ยเขาจะบอกเนี่ยอย่าง CO2 กับ O2 อะไรพวกเนี้ยแต่จริงๆเราไม่ได้ไปใส่ใจรายละเอียดตรงนั้น ให้เพื่อนๆเช็คตรงนี้ครับเพื่อนใช้โทรศัพท์หรือ สมาร์ทโฟน เช็ค QR code ตรงนี้นะครับเพื่อน ของแท้น่ะมันจะขึ้น ให้การันตี ที่มาที่ไปของมัน ถ้ามันเช็คไม่ได้นั่นหมายถึงว่า สินค้า มีปัญหานะ แต่ผมก็ไม่การันตีว่ามันแท้หรือปลอมนะเอาเป็นว่าตามนี้ อ่ะผมมาพูดถึงตรงที่ว่าทำไมผมเปลี่ยนออกคือสายตัวนี้ มันจริงๆมัน ผลิตที่ สิงคโปร์นะแต่ทำการตลาดที่เจแปนนะทำการตลาดที่ญี่ปุ่นนะมันจะเป็น Japanese Fab ตัวนี้ทำตลาดที่ญี่ปุ่น ตัวนี้มันเป็น PE 2จริงครับเพื่อนแต่ทีนี้มันจะต่างจาก YGK อยู่นะ YGK เนี่ยถ้าเป็น PE 2เนี่ยหน้าตัด ผมจะมาพูดถึงหน้าตัดแล้วนะทีนี้หน้าตัดมาตรฐานของ YGK เนี่ย เขาจะอยู่ประมาณ 0.23 นะเพื่อนๆ 0.23 แรงดึงเขาจะอยู่ประมาณ 13 กิโลเหมือนกันกับตัวนี้นะครับเพื่อนตัวนี้ก็แรงดึงก็อยู่ประมาณ 13 กิโลแต่ทีนี้ตัวนี้ มันมา 0.18 มันเล็กมากสายยี่ห้อนี้ ซึ่งมันไปทำการตลาดที่ญี่ปุ่น แรงดึงของมันเนี่ยเท่ากันกับ YGK ผมเทสแล้วครับแต่ทีนี้ปัญหามันอยู่ที่ว่า เราต้องเลือกให้ถูกงานครับอย่างสมมุติว่า สายตัวนี้ทำไมหน้าตัดมันเล็กทำไมแรงดึงมันสูงจัง มันเหมาะกับการตีเหยื่อเบาๆนะครับเพื่อนสายเล็กๆอ่ะการตีเหยื่อเบาๆเพื่อนต้องเข้าใจคำว่าถัก4กับถัก8ด้วยนะ อ่ะเพื่อนๆหลายคน เคยพูดนะว่าเอ๊ะทำไมสายถัก8มันขาดง่ายกว่าถัก4ถัก4มันเหนียวกว่าจริงๆผมจะอธิบายแบบนี้นะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆเข้าใจนะคำว่าสายถัก8นะ คือสาย1เส้นเนี่ยให้เพื่อนมาผ่าออกให้เป็น8เส้น แต่ละเส้นมันจะมีความเล็กนะมันเล็กมาก พอมันโดนอะไรนิดหน่อยเนี่ยมันจะเป็นแผลเป็นแผลเป็นขุยขึ้น นั่นแหละทีเนี้ยพอเป็นขุยขึ้นแทนที่แรงดึงมันจะหายไป ทีละหน่อยทีละหน่อยไม่ใช่นะเพื่อนพวกสายถักเนี่ยพอมันมีแผลหน่อยนึงนะ แค่เราตีเหยื่อปลอมเนี่ย สมมุติว่าเพื่อนตีลอกหยดน้ำนะแค่มันฟู่หน่อยเดียวมันสะดุดเนี่ย มันขาดได้เลยนะ คือความเหนียวของมันจะไม่อยู่แล้วนี่คือปัญหาของสายถักนะแต่ถ้าเป็นสายถี่ สายถักสี่ ทำไมมันขาดยากกว่าล่ะเพื่อนลองนึกภาพดูดิ มันมาซอยออกแค่4เส้นแต่ละเส้นมันมีความใหญ่กว่าถัก8นะเพื่อนมันมีความใหญ่กว่าถัก8แต่ทีเนี้ย พอมันขาดไป หน่อยนึง มันยังไม่ถึงเส้นนะเพื่อน ที่เพื่อนเห็นมันเป็นขุยๆอ่ะคือมองเห็นด้วยตาเปล่าอ่ะเป็นขุยๆมันขาดยังไม่ถึงเส้นเลยแต่ถัก8เนี่ยมันเล็กนิดเดียวอ่ะเพื่อนเห็นมันขาดออกเป็นขุยๆคือมันขาดไปแล้วไม่เส้นหนึ่งก็2เส้น ซึ่งถ้าเทียบกันกับถัก4มันขาดไป2เส้น ก็เท่ากับถัก4ขาดเส้นหนึ่งนะครับเพื่อน นี่มันเป็นแบบนี้ทีนี้สายอ่ะแรงดึงสูงจริงแต่มันเล็กมันไม่เหมาะกับการ ตีเหยื่อหนักๆอ่ะอันนี้คือผมเอามาสมมุติให้ดูนะอันนี้ผมตีเหยื่อ cast นะผมจะไป cast ซึ่งเหยื่อตัวนี้มันหนัก30กว่ากรัมนะมันเหยื่อใหญ่มากซึ่งเวลาเราตีบ่อยๆอ่ะตรงที่นิ้วเราเกี่ยวสายก่อนเราจะตี สายออกไปนะเหมือนเกี่ยวไกปืนอ่ะ ทุกๆคนอ่ะเพื่อนทุกๆคนอ่ะมันก็จะเกี่ยวอยู่แค่ตำแหน่งเดิมๆนะเพราะแต่ละคนนะมีเทคนิคที่ตีไม่เหมือนกันคือปล่อยสายปลายสายลงมายาวเท่าไหร่มันก็จะปล่อยอยู่ประมาณเท่านั้นเท่านั้นอ่ะแล้วทีนี้ตำแหน่งที่เกี่ยวมันก็จะอยู่ที่เดิมๆแล้วสายยิ่งเล็กมากบางทีมันต้องใช้พลาสเตอร์นะแปะมือแล้วการที่เราตีบ่อยๆเสียดสีบ่อยๆเนี่ย มันทำให้เป็นขนหรือเป็นขุยขึ้นมาได้ ทีนี้ ยิ่งเหยื่อหนัก สายยิ่งเล็กพอเป็นขุยหน่อยนึงมันก็จะทำให้ขาดได้เร็วขึ้นอายุการใช้งานมันจะสั้นลง ผมจะอธิบายแบบนี้แต่ทีนี้อย่างตัวนี้ แรงดึงเท่ากัน แต่ diameter หรือหน้าตัดเขาใหญ่กว่า นั่นหมายถึงว่าการที่เสียดสีการที่อะไรอ่ะ มันก็จะ เป็นขุยยาก ขึ้นกว่าสายเล็กหน่อยนึง ก็มีความทนหน่อยนึง ตีเหยื่อหนัก อายุการใช้งานในการตีเหยื่อหนักก็จะเพิ่มขึ้นหน่อยนึง เพิ่มขึ้นกว่าสายเล็กอ่ะแต่ทีนี้ ข้อเสียคือ มันก็จะทำระยะ ในการตีเหยื่อได้ใกล้กว่าสายเล็กนะ ซึ่งสายใหญ่สายเล็กมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันอยู่แล้วแต่สายใหญ่ยังไงมันก็ทนกว่าไม่เชื่อเพื่อนลองเอาไอ้เชือกที่ผูก ของมัดอะไรหรือลากรถดูดิไปตกปลามันไม่ขาดหรอกเพราะสายมันใหญ่ไง มันก็ ทนทานกว่าอยู่แล้วแต่ทีนี้สเปคที่ผมใช้งานก็อย่างที่ผมบอกเพื่อนนะผมก็เลยเปลี่ยนออกซึ่งสายตัวนี้ดีมากเลย ลื่น เหนียวตีไกลแต่ทีนี้มันไม่เหมาะกับเราจะเอามาตีเหยื่อที่มีน้ำหนักมากผมก็เลยเปลี่ยนออกซึ่งสายตัวนี้ ผมจะมาดูว่า รอกตัวนี้หน้าตัดของเขาเขาบอกว่ามันใส่ diameter เขานะ 0.2 0.25 เนี่ยได้210 เมตรซึ่งสายตัวนี้มัน 0.26 0.26 นะเพื่อนมันเป็น PE เบอร์ 2.5 นะของ YGK อันนี้ของแท้นะ แต่ถ้าของเลียนแบบก็หรือค่ายอื่น diameter ก็จะต่างกันไปนะ แต่ถ้า diameter เล็กกว่าพวกผมแนะนำนะสำหรับเพื่อนตีเหยื่อเบาๆนะให้แนะนำยี่ห้อนี้นะ ไม่ใช่ว่าไหนดีกว่ากันนะคือ ตามการใช้งานนะ มันจะเหมาะสมกว่า สายตัวนี้ เล็กมากเพื่อน อย่างเพื่อนจะไปซื้อ สายที่มีแรงดึงนะผมจะไม่พูดถึงหน้าตัดนะ มีแรงดึงสัก30 ปอนด์นะอย่างไปตกปลาช่อนปลากระสูบนี่โอ้โหเหลือๆเลยทำไมถึงตกปลาช่อนปลากระสูบได้เพราะสายมันเล็กมากไงเพื่อนมันเหมาะกับตีปักเบาๆตีอะไรได้เลย แต่เพื่อนไปซื้อบางยี่ห้อนะอีกยี่ห้อหนึ่งนะ เพื่อนอาจจะได้แรงดึงไม่ถึง30 ปอนด์ เพื่อนอาจจะไปซื้อ PE 0.8 หรือ PE 1 PE 1 บางยี่ห้อนะ หน้าตัด มากกว่า 0.15 อีกนะ เพื่อนๆ PE 1 นะ มากกว่า 0.15 แต่ตัวเนี้ยเป็น PE 2 หน้าตัดมันอยู่แค่ 0.18 ซึ่ง YGK ยังทำไม่ได้เลย YGK ยังทำPE 2 นี่ถ้าจำไม่ผิด 0.23 นะเพื่อนแต่ตัวนี้มัน PE 2 เบอร์ 2.5 นะมันอยู่ที่ 0.26 แต่รอกเนี่ยมันบอกว่ามันใส่ diameter สายนะที่เป็น diameter 0.25 ได้210 เมตร หรือสาย N นะประมาณเบอร์ 8อะ เขาจะเรียกเบอร์กันแบบนี้นะเพื่อนเบอร์ 8 เบอร์อะไรเงี้ยสเปคญี่ปุ่นเขา ก็ได้อยู่170 เมตร เดี๋ยวผมจะมาลองใส่ให้เพื่อนๆดูนะ อ่ะเดี๋ยว มาดูกันว่ามันจะใส่หมดไหมโอเคนะครับเพื่อน อ่ะ มาต่อกันครับเพื่อนๆ ทีนี้จะมาถึงขั้นตอนการขึ้นสายครับเพื่อน เดี๋ยวจะแพนกล้องมาใกล้ๆอันนี้ครับ ผมจะขึ้นสาย ซึ่ง แนะนำเพื่อนๆนะครับ คือเรา ตกปลาเป็นกีฬาให้ความบันเทิงกับชีวิตนะครับเพื่อนๆ ยังไงก็ เราจะซื้อจะอะไรก็ตามกำลังเราซื้อที่ว่าไม่เดือดร้อนนะครับเพื่อนๆ อย่างรอกเหมือนกันเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อแพงหรอกครับเพื่อน เพราะว่าองค์ประกอบมันเยอะนะ อย่างตัวเนี้ยรอกตัวเนี้ยผมซื้อก็1,000 กว่าบาทเองนะ เนี่ยก็ไหนจะมาแต่งมาใส่แขนใส่อะไรก็1,000 กว่า คันก็1,000 กว่านี่ก็3,000 กว่าแล้วนะ แล้วสาย ตัวนี้900ละ4,000ละ4,000 กว่าๆด้วยรวมแล้ว แล้วก็ตัวนี้สายตัวนี้อีก1,200นี่ก็5,000 กว่าแล้วเพื่อนไหนจะเหยื่อไหนจะอะไรอีก6,000แล้วเนี่ยซื้อรอกแพงๆตัวหนึ่งได้แล้วนะเพื่อนตัว5-6,000นะ เนี่ยผมถึงบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องไปซื้ออะไรแพงหรอกถามว่านี่มันไปตกปลาสากปลาอินทรีได้ไหมจริงๆก็ใช้เบอร์4,000แต่ผมไม่ใช้เพราะผมมองดูแล้วเบอร์4,000อย่างเราจะไปตีเหยื่อปลอมผมก็ว่ามันใหญ่ไปนะอย่างเราจะไปตกปลาช่อนปลาชะโดเบอร์3,500ไอเบอร์3,000เนี่ย C 3,000เนี่ย body กับ spool มันเท่ากับ2,000นะถ้าเป็นชิมาโน่นะแต่มันจะมีความลึกให้เราใส่สายได้มากขึ้นแล้วกำลังเบรกมันกำลังเบรกก็จะได้เท่ากับเบอร์4,000นะเพื่อน อันนี้ ก็แล้วแต่เพื่อนนะผมแนะนำแบบนี้ถ้าเพื่อนคนไหนมีทุนเยอะจะซื้อรอกตัว 5-6 พันบวกสายบวกคันบวกอะไรก็หมื่นกว่า เพื่อนซื้อได้ไม่เดือดร้อนก็ซื้อไปอันนี้ผม ไม่ได้ว่าอะไร ใส่เกินนะมันก็มีปัญหาเหมือนกันนะตามที่ผมเคยเทสมาถ้าเป็นสายเล็กๆนะเบาๆนะสาย PE นะสายถักถ้าเราใส่เกิน กำหนดที่เขาบอกไว้เวลาเราตีไปอ่ะสายมันจะออกเป็นกระจุกนะเพื่อนมันก็เหมือนกับรอกหยดน้ำเวลาเราตีฟู่นั่นแหละมันก็แก้ยากเหมือนกันสายมันจะออกเป็นกระจุกเป็นกองออกไป เพราะฉะนั้นเราอย่าไปใส่เกินสปูลนะเพื่อนใส่แค่พอดี เพราะยังไง มันไม่มีใครตีออกไปหมดสปูลหรอกเพื่อนอย่างเราไปตกทะเลเนี่ย ที่ผมต้องการใส่สายเยอะหน่อยคือไปตกทะเลบางทีเรา น้ำมันลึกไง100 เมตร50 เมตรอะไรเงี้ย แล้วเผื่อปลาลากเผื่อท้องช้างอะไรมั่งอย่างน้อยๆมันก็ต้องสัก150 เมตร150 เมตรแล้วมันก็ต้องมีเผื่อในสปูลอีกไง ก็น่าจะ180หรือ200อ่ะพอดี ผมก็เลยเลือกใช้เบอร์นี้ แต่บางคนเขาใส่ สาย PE เบอร์3ไงหรือเรียกง่ายๆคือ PE 3อ่ะเขาก็เลยใช้ เบอร์ 4,000 ไงรอกเบอร์ 4,000 ไงเพื่อน PE 3 PE 4อะไรเงี้ย เนี่ยเต็มแล้วเพื่อน เต็มแล้ว ไม่หมดนะเพื่อน ไม่น่าจะหมด เพราะตัวนี้ diameter มันใหญ่นะ ตัวนี้ หน้าตัดของสายน่าจะอยู่ 0.26 หรือ 0.27 นะ แต่ถ้าใส่ 0.23 อ่ะ มันจะได้200 เมตรนะ แต่ตัวนี้มันจะใหญ่เกินอยู่เพราะฉะนั้นผมจะใส่แค่นี้นะครับเพื่อนผมจะไม่ฝืนนะ คือถามว่ามันหมุนใส่ไปอีกได้ไหม ได้ครับเพื่อนแต่ มันจะมีปัญหาเวลาเราตี ออกไปเนี่ยสายมันจะกองนะเพื่อน มันชอบกองออกไปเป็นกระจุกนั่นแหละตามภาษาที่ผมเรียกอ่ะ เนี่ยใส่ได้อีกนิดหน่อย พอ ที่เหลือก็ใส่รอกหยดน้ำได้เนี่ยตัวนึงอ่ะน่าจะเหลือประมาณ เหลือไม่เยอะนะ น่าจะ 30-40 เมตรนะประมาณนั้นแหละ โอเคนะครับเพื่อน สรุปคือใส่ PE 2.5 ของ YGK นะ YGK Super Jigman นะ 2.5 เนี่ย 200 เมตร ใส่ไม่หมดนะครับเพื่อนสำหรับรอก Shimano Nexave เบอร์ C 2000 C 3000 นะครับ พูดผิด C 3000 HG นะครับ ใส่ได้ไม่หมดครับ จะเหลืออยู่ เหลือไม่มากอ่ะนิดหน่อย ก็น่าจะได้ประมาณ 180 เมตร อยู่ประมาณนี้ครับเพื่อน ซึ่งก็ตรงตาม diameter นะ ก็จริงๆแล้วมันก็จะใส่ได้อยู่ประมาณ 180 เมตร มันใส่ได้ไม่ถึง 200 ครับเพื่อน โอเคครับ คลิปนี้ก็ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับสำหรับช่อง Fishing by Style WS โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบคัน เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับ ครับสวัสดีครับ